สีขาวขึ้นเม็ด สีแดงเดินเบี้ย สีขาวขยับโคนขึ้นมา สีแดงขยายโคนออกไป จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงขยับเม็ด สีขาวจึงขยับม้าจับเบี้ย สีแดงใช้โคนผูก สีแดงเอาเรือกดขุน สีขาวหลบตากด สีแดงกินเบี้ย สีขาวกินคืน ฝั่งสีแดงเปลี่ยนมากินเบี้ยนอกเข้าเบี้ยใน สีขาวกินครับ สีแดงเปลี่ยนมากินเบี้ยอีกตัว สีขาวกิน สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงใช้ม้ากินโต้ตอบ สีขาวเอาโคนไล่ สีแดงถอยกลับ สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีขาวกิน สีแดงกิน จากนั้นสีขาวถอยม้าหลบ ฝั่งสีแดงดันโคน สีขาวจึงกินเรือ สีแดงกินคืน สีขาวจึงถามต่ออีกครั้ง สีแดงไม่แลกมากดขุน และตานี้สีขาวเดินโคนมาแบบนี้ สีแดงจึงใช้เบี้ยกิน สีขาวกิน สีแดงขยับม้า สีขาวจึงขยับม้า สีแดงถอยโคน สีขาวขยับม้ากลางกระดาน สีแดงเอาม้าเข้ามา สีขาวโยนโคนเข้ามาอีกแล้ว สีแดงใช้เม็ดกิน สีขาวใช้ม้ากินเม็ด สีแดงตีรุก สีขาวเอาขุนไล่ สีแดงถอยหลบ สีขาวเอาม้ากิน สีแดงเอาเรือกด สีขาวจึงหลบตากด ฝั่งสีแดงกินม้า สีขาวใช้ขุนกิน สีแดงเอาเรือจับเบี้ย สีขาวใช้เม็ดผูก สีแดงจึงเดินโคน คราวนี้สีขาวกดขุนบ้าง สีแดงขยับขุนหลบ สีขาวเดินม้า สีแดงเดินโคน สีขาวเดินม้าจับโคน ฝั่งสีแดงเดินโคนกันเรือ สีขาวหงายเบี้ย สีแดงถอยโคน สีแดงครับถอยม้ากลับมา สีขาวจึงขยับขุน ฝั่งสีแดงเอาโคนไล่ม้า ม้าขาวเดินเข้ามา สีแดงใช้เบี้ยหงายจับเบี้ยคว่ำ สีขาวใช้ม้าผูก ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงกิน สีขาวขยับเม็ด สีแดงถอยเรือ สีขาวเดินม้า สีแดงเอาม้าหลบ สีขาวกินโคน สีแดงกินลูก สีขาวขยับขุน และเกมนี้จบลงด้วยการเสมอกันครับ